ดิพโพลโดคัส เป็นไดโนเสาร์โซโรพอดขนาดใหญ่ เมื่อโตเต็มที่จะมีความยาวจากปลายจมูกถึงปลายหาง ประมาณ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด เมตร เดวิด ยินเลต คำนวณขนาดมันไว้ว่า ใหญ่ได้มากสุด สามสิบสาม เมตร และมีน้ำหนักเพียง สิบเจ็ดถึงยี่สิบห้า ตัน อาศัยอยู่กลางถึงปลายยุคจูราสสิก ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ถึงหนึ่งร้อยห้าสิบสอง ล้านปีก่อนในโหมดหิน ดิพโพลโดคัส เป็นหนึ่งในไดโนเสาร์โซโรพอดที่พบมากที่สุดในโหมดหิน โดยพบร่วมกับ อะแพทโทซอรัส อัลลอซอรัส แบล็คคลีโอซอรัส บรอนโทซอรัส และคามาลาซอรัส ดิพโพลโดคัส มีลำคอและหางที่ยาวมาก ที่ปลายหางมีก้อนกระดูกจำนวนมากที่หลอมรวมกัน สันนิษฐานว่าใช้เป็นอาวุธคล้ายแส้ ที่สามารถฟาดด้วยความเร็วกว่าเสียง และก่อปรากฏการณ์โซนิกบูมได้ และเนื่องจากมีหางและคอที่ยาวมาก มันจำเป็นต้องวางคอและหางขนานไปกับพื้นโลก และน้ำหนักของมันจะถูกถ่ายลงบนขาทั้งสี่ที่ตั้งตรงอยู่คล้ายกับแท่งเสา กะโหลกของมันเล็กมากเมื่อเทียบกับลำตัว และภายในกะโหลกยังมีฟันรูปร่างคล้ายแท่งดินสอ อยู่บริเวณด้านหน้าของกราม ที่มีรูปร่างคล้ายรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า ที่สามารถเล็มพืชราบพื้นดินได้เป็นอย่างดี เนื่องจากมีฟันคล้ายแท่งดินสอจำนวนมาก และไม่มีฟันกรามอยู่เลย นักบรรพชีวินวิทยาจึงสันนิษฐานว่า ดิปโพลโดคัส อาจมีพฤติกรรมการกินที่ไม่เคี้ยวอาหาร มันจะใช้ฟันด้านหน้า ฉีกพืช เช่น ใบสนและเฟิร์น กลืนลงไปโดยไม่เคี้ยว เพราะพืชที่ถูกกลืนลงไปจะถูกบดโดยหินที่มันได้กลืนลงไปในกระเพาะก่อนหน้านี้ นอกจากนี้จากการคำนวณด้วยวิธีทางการฟิสิกส์พบว่าจุด Center Gravity ของดิพโพลโดคัสยังอยู่บริเวณขาหลัง ทำให้ดิพโพลโดคัสสามารถยกตัวยืนด้วยสองขาหลังได้ ไททันโนซอรัส จัดเป็นไดโนเสาร์กินพืชในกลุ่มโซโรพอด ลำตัวยาว เก้าถึงสิบสอง เมตร น้ำหนัก สิบสาม ตัน เกิดในยุคครีเทเชียสตอนปลาย พบทางตอนใต้ของทวีปยุโรป และทวีปอเมริกาใต้ ไททันโนซอรัส มีลำตัวขนาดใหญ่ คอยาวหนา หางยาว เดินสี่ขา เชื่องช้ามาก มักอาศัยอยู่รวมกันเป็นฝูง กินพืชเป็นอาหาร สมองมีขนาดเล็กมากเมื่อเทียบกับขนาดลำตัว ถูกค้นพบในปี หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบสาม ที่ประเทศอินเดีย แต่ไม่มีชื่ออย่างเป็นทางการ จนกระทั่งปี หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด โดยชื่อนั้นได้มาจากเทพปกรณัมกรีก หมายถึงกิ้งก่าไททัน เทอริสิโนซอรัส เป็นไดโนเสาร์กลุ่มเทอโรพอดชนิดหนึ่ง โดยสายพันธุ์นี้จะไม่กินเนื้อ แต่จะกินพืช มันกินพืชเพราะลักษณะของฟันมันทำให้เทอริสิโนซอรัส เป็นไดโนเสาร์เทอโรพอดที่กินพืช เทอริสิโนซอรัส อาศัยอยู่ในยุคครีเทเชียสเมื่อประมาณ เจ็ดสิบสองถึงหกสิบแปด ล้านปีก่อน ค้นพบฟอสซิลที่ประเทศจีน มองโกเลีย และตะวันออกกลาง ลักษณะเฉพาะของเทอริสิโนซอรัส ที่ทำให้คนส่วนใหญ่คิดว่ามันกินเนื้อ คือเล็บที่ยาวมากกว่า เจ็ดสิบ เซนติเมตร และเดินสองขาเหมือนไดโนเสาร์กินเนื้อ ทำให้ตอนแรกมันถูกคิดว่าเป็นพวกกินเนื้อ แต่ในปัจจุบันมันจัดอยู่ในไดโนเสาร์กินพืช เนื่องจากลักษณะฟันที่เป็นซี่เล็กๆเรียงกัน ใช้ไม่ได้กับการกัดหรือเคี้ยวเนื้อ ส่วนเล็บที่มันมีก็ไม่เหมาะกับการฉีกเหยื่อ เพราะมันเปราะบางเกินไป ดังนั้นเล็บที่ยาวกว่า เจ็ดสิบ เซนติเมตรของมัน จึงใช้ในการตัดใบไม้ลงมาจากต้น หรือไว้ป้องกันศัตรูโดยการขู่เท่านั้น นอกจากมันจะมีลักษณะเฉพาะคือเล็บของมันแล้ว มันยังมีขาหน้าที่ยาวถึง สอง เมตร ทั้งๆที่มันเดินด้วยขาหลัง ส่วนความยาวของตัวมันนั้นน่าจะยาวประมาณ เจ็ดถึงเก้า เมตร แบรคิโอซอรัส หรือบราชิโอซอรัส เป็นโซโลพอดขนาดใหญ่ ลำตัวยาว สามสิบ เมตร สูง สิบสามถึงสิบห้า เมตร น้ำหนัก เจ็ดสิบแปด ตัน หรือเทียบเท่ากับช้างแอฟริกา สิบห้า เชือก อาศัยอยู่ในยุคจูราสสิก เมื่อประมาณ สองร้อยถึงหนึ่งร้อยสามสิบ ล้านปีก่อน ขุดค้นพบในอเมริกาเหนือและแอฟริกา เคยเป็นโซโลพอดที่ตัวใหญ่ที่สุด ก่อนค้นพบอาร์เจนติโนซอรัส และซูเปอร์ซอรัส ลักษณะเด่นของแบรคิโอซอรัสที่ต่างจากซอโรพอดอื่นคือ บริเวณจมูกบนกระหม่อมมีโหนกยื่นขึ้นมาชัดเจนกว่าคามาราซอรัสหรือซอโรพอดอื่น หางสั้นไม่มีปลายแส้ มีขาหน้าที่ยาวกว่าขาหลัง ทำให้ตัวลาดลงแบบยีราฟ ส่งผลให้ส่วนคอของแบรคิโอซอรัสตั้งชันสูงกว่า ทำให้มันสามารถหาใบไม้บนยอดสูงได้ดีกว่าพวกอื่น และมีประโยชน์ในการมองเห็นไดโนเสาร์กินเนื้อแต่ไกล พาราซอโรโลฟัส เป็นไดโนเสาร์ที่มีชีวิตอยู่ในยุคครีเทเชียสตอนปลาย พบได้ในทวีปอเมริกาเหนือ เช่น ในรัฐอัลเบอร์ตา ประเทศแคนาดา หรือรัฐยูทาห์ในประเทศสหรัฐอเมริกาเป็นต้น ลักษณะเด่นของพาราซอโรโลฟัส คือ หงอนที่มีลักษณะเหมือนท่อกลวงยาว บางตัวอาจมีหงอนยาวถึง หนึ่งจุดห้า เมตร มีไว้ส่งเสียงหาพวก สามารถเดินได้ทั้งสองเท้าและสี่เท้า มีขนาดใหญ่โตพอสมควร เท่าที่ค้นพบไดโนเสาร์พันธุ์นี้จะมีความยาวประมาณ สิบ เมตร กินพืชเป็นอาหาร